สวัสดีครับ ผมวสันต์สร้างศิลป์นะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการตัดแต่งภาพง่ายๆ เก็บไว้ใช้ได้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนกยูงกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะหาภาพนกยูงมาก่อนนะครับ เราได้ภาพนกยูงมาแล้วเราก็จะทำการตัดครับ เราจะทำการตัดด้วยมีดคัตเตอร์ครับ ตัดเสร็จแล้วเราสามารถนำไปลอกลาย เรานำไปลอกลายด้วยปากกาเมจิก ภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แผ่นนี้เราก็จะระบายสีสวยๆฝากเพื่อน แผ่นนี้เราก็จะเก็บไปใช้ได้ตลอดไป เราจะหันหน้าซ้ายขวาได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนสีพื้น เป็นสีเขียว เปลี่ยนสีพื้นเป็นสีแดงได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ระบายเสร็จแล้วครับ ระบายด้วยดินสอเมจิกเรานี่แหละครับ เพื่อนๆอย่าทำตามได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรูปอะไรกดติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ